นายอภิสิทธิ์ภูชัยแสง ผู้ใหญ่บ้านโคกเครือหมู่ที่สาม ตำบลอุ่มเม่า อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนเองพร้อมลูกบ้านได้เข้าไปพบกับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อสอบถามความชัดเจนในการแบ่งเขตเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เนื่องจากชาวบ้านและผู้สมัครเกิดความสับสนในการแบ่งเขตเลือกตั้งตามประกาศของกกต.นายอภิสิทธิ์ภูชัยแสงกล่าวว่าหมู่บ้านโคกเครือหมู่สาม ตำบลอุ่มเม่า อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ ห้าร้อยหกสิบ คน แต่ถูกแบ่งกระจายให้ไปอยู่ใน สาม เขตเลือกตั้ง คือถูกแบ่งไปอยู่ในเขตเลือกตั้งของเทศบาลตำบลโคกศรีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ขณะที่ส่วนที่เหลือก็ถูกแบ่งไปอยู่ในเขตเลือกตั้งของเทศบาลตำบลอุ่มเม่า เขตหนึ่งและเขตสอง ทั้งนี้เป็นข้อมูลที่กกต.ประกาศมา ทำให้คนในหมู่บ้านเดียวกันไม่สามารถที่จะเลือกคนของหมู่บ้านให้เป็นตัวแทนของตนเองได้ โดยเฉพาะผู้สมัครหนึ่งเดียวของหมู่บ้านที่ลงสมัครไว้ในเขตสอง แต่พอประกาศแบ่งเขตออกมาว่าตนเองกลับมีรายชื่ออยู่ในเขตหนึ่ง ทำให้ไม่สามารถที่จะแม้แต่จะลงคะแนนเสียงให้กับตนเองได้ ด้านนายสุทธิชัยบุญเรืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในกรณีการกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งนี้มีการเสนอมาสามรูปแบบ โดยมีการคำนึงถึงจำนวนประชากรที่มีความแตกต่างกันน้อยสุดและพื้นที่ที่ติดกัน โดยเมื่อพิจารณาแล้วก็จะส่งให้กกต.ส่วนกลางพิจารณาต่อเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาและแจ้งทางเทศบาลทราบ โดยได้พูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านโคกเกลือในระดับหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามด้วยระยะเวลาที่กำหนดประเด็นการร้องเรียนของชาวบ้านโคกเครือในครั้งนี้คงจะไม่สามารถแก้ไขได้ทัน เพราะต้องยึดตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาดังกล่าว
ฝากถึงกกตใหญ่ก่อนพวกท่านก่อนพวกคุณ จะทำพิจารณาอะไร ไหนบอกว่าประชาชนมาก่อน ไหนบอกว่าฟังเสียงประชาชนก่อน ก่อนที่จะแบ่งเขตทำเขต ในเมื่อทำแล้วทำหนังสือคัดค้านไปแล้วตั้งแต่พื้นที่แบ่งเขตแล้วทำไมมาเป็นแบบนี้แสดงว่าประชาชนนี่ไม่มีความหมาย ตอนแรกทำหนังสือให้เป็นประชาคมทำไมทำไมไม่แบ่งไปเลยทำไมไม่แบ่งเองเลย แล้วก็แจ้งมาหน่อย แต่ไม่ไม่แจ้งผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี่ครับ ทั้งที่ผู้สมัครเองก็ยังไม่รู้ ไปสมัครมาแล้วเราเพิ่งมีเพิ่งรู้เมื่อวาน จะมันจะแก้อะไรได้ล่ะครับนี่ นี่คือปัญหาของชุมชนอยากให้กกตใหญ่คิดถึงหัวอกชุมชนบ้างครับ
มีการแบ่งเขตในส่วนของหมู่ที่สาม บ้านโคกเครือนะครับออกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอีกส่วนหนึ่งในเขตเลือกตั้งที่สองนะครับ ซึ่งทำให้ ชาวบ้านโคกเครือไม่พอใจนะครับเนื่องจากเกรงว่าในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับอาจจะไม่ได้ ผู้แทนของหมู่บ้านโคกเครือนะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับจึงมายื่นหนังสือแล้วก็มาชี้แจงขอคำปรึกษานะครับแล้วก็ขอคำอธิบายในส่วนของกระบวนการแบ่งเขตเลือกตั้งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเรียนชี้แจงต่อทางด้านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านโคกเครือหมู่ที่สามซึ่งนำชาวบ้านนะครับมาพูดคุยทำความเข้าใจขอคำความความไอขอข้อเท็จจริง ให้ผมได้รับทราบนะครับว่ากระบวนการในการแบ่งเขตเลือกตั้งนั้นนะครับก็เริ่มจากทางเทศบาล จัดทำรูปแบบในการแบ่งเขตเลือกตั้งมาให้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจำนวนสามรูปรูปแบบนะครับซึ่งจากการที่ผมได้ตรวจดูนะครับก็ปรากฏว่าบ้านโคกเครือในส่วนของเอ่อที่ไม่มีการแบ่งหมู่บ้านโคกเครือออกเป็นสองส่วนนะฮะในส่วนของรูปแบบที่หนึ่งก็ปรากฏว่าปรากฏว่ามีส่วนต่างของจำนวนประชากรแตกต่างกันถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของรูปแบบที่สองที่สามนะครับที่ทางเทศบาลเสนอมาก็ปรากฏว่ามีการแบ่งหมู่บ้านโคกเครือออกไปแล้วก็ ถ้าหากแบ่งออกไปแล้วนะครับก็จะทำให้จำนวนประชากรแตกต่างกันนะครับ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นนะครับพอเสนอรูปแบบไปผมก็เสนอให้คณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งในส่วนของจังหวัดนะครับคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดพิจารณาคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้ง ของจังหวัดพิจารณาตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายกำหนดนะครับก็ดูจำนวนประชากรมีส่วนต่างของจำนวนประชากรแตกต่างกันน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดแล้วก็มีพื้นที่ติดต่อกันนะครับก็เสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้โปรดพิจารณาในส่วนของสามรูปแบบโดยเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม จากนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็จะ มีการประชุมพิจารณานะครับแล้วก็ มีมตินะครับมีมติแล้วก็เสนอในส่วนของรูปแบบที่สามนะครับซึ่งมีจำนวนประชากรแตกต่างแตกต่างกันน้อยที่สุดนะครับและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในส่วนของการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็แจ้งทางเทศบาลได้รับทราบนะครับในส่วนของการประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การมหาส่วนนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับในครั้งนี้ก็จะถือหลักเกณฑ์การแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติแล้วนะครับประกาศในการแบ่งเขตเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ